พี่น้องมาเบิงมาเบิงบาดทีนี้ มื้อนี้ มี โอกาส เดี๋ยวเดี๋ยวมาซอย เขาเจ้า เอารถขึ้น รถสามล้อพี่น้อง เรียงกันไหลสายรุ่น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 นำกัน อ่ะจะเป็นลักษณะแบบใด เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่ะรอสักครู่รอสักครู่ จะได้เห็นนำกัน เดี๋ยวพวกกายเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไว้ให้ชมให้เบิ่งกันแล้วกันนะ อาจจะใช้เวลาในจักหน่อยหนึ่ง อ่าสลับ เพิ่นที่มาซอยเอารถขึ้นจากน้ำ
มันบ่ขึ้นบ่ขึ้น
กำลังหาวิธีอยู่พี่น้อง
มันหัวปักมันหัวปักเอาลงข้างล่างพุ่นอ่ะ เอายัดกอเทิงเด็ดขาด
กำลังหาวิธีอยู่พี่น้อง
กอกอเทิงบ่ได้กอเทิงบ่ได้มันลากมันตู้รูดเอาลงข้างล่างพุ่นอ่ะ กอกอล่างการลากของการลากข้างใต้รวดไปลากข้างเทิงพุ่น
ไปรถแล้วเนาะ อันนี้มันพ่อสั่นเนาะ
แม่นอยู่คัน คันแมคโครมันได้อยู่แล้วใช้แมคโครมันได้อยู่แล้ว
แม่น เออ
แต่ว่าคันแมคโครก็สิเสียแพง เอาดูแล ไปแก้วเลย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ้ได้หยามาบอก
อ่ะ แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ร่วมด้วยช่วยกัน ขึ้นได้แล้วล่ะพี่น้อง รถยกอ้อย เอารถชีพ มาเอารถสามล้อขึ้นจากน้ำเด้อ อาขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมร่วมร่วม มาร่วมมาร่วมลุ้นนำกัน ดูกันยาวๆ อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวสำรวจความเสียหาย ว่ามันเสียหายหม้องใดแน่พี่น้อง ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วว่าทีนี้ เออ เพิ่นจอดไว้มันแล่นลงห้วยพี่น้อง อืม อ่าเรียบร้อยแล้วเพิ่นบอกว่า อ่ะให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกัน สำหรับรถสามล้อตกน้ำเอาขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กับผู้ขาคนรอในคนไข้เติบบ่าวเซียง คันแทนากันครับ